Vlog เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ วันนี้เป็น vlog ที่เรียกว่าทำนู่นทำนี่หาอะไรกิน
ไม่จริง ๆ แล้ว Vlog วันเนี้ยเราคิดมาก่อนแล้วว่าเราจะมากินอะไร พอเข้าไปหารีวิวไอ้ร้านที่จะไปกินเนี่ยรู้สึกว่าคะแนนมันน้อยไปนิดนึงเป็นร้านโซบะซึ่งเรารู้สึกว่าเราไปกินของอร่อยมาแล้วอย่างโซบะคิริกอนุจิเนี่ยดีงามมากจนรู้สึกว่าเราไม่อยากเอาร้านอะไรอื่นมาเปรียบเทียบ <laughs> ก็เลยแบบเฮ้ยเราพับไว้ก่อนดีไหมวะไอ้ร้านโซบะที่เราจะไปกอบกับฉิมเนี่ยก็จะต้องมาซื้ออุปกรณ์อะไรบางอย่างที่
อ่า
เอ็มคอเทีย งั้นเราอะมาหาอะไรกินแถวนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนั่ง search ร้านไปเรื่อยก็ไม่รู้จะกินอะไรดี เอายังไง มีความคิดไม่ออกแล้วจะต้องออกจากบ้านแล้วจะทำยังไงดี
อืม
ฉิมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเราไปตายเอาดาบหน้า
ครับ
เราให้ Google นำทาง เดี๋ยวเราจะไปหาร้านที่ Google บอกว่าได้คะแนนเยอะๆอ่ะแบบ 4.5 ขึ้นดีไหม
ดีครับ
เอาร้านแบบนั้นดีกว่าแล้วก็แถวๆนี้อย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นที่เราไปกินปิ้งย่างอ่ะอันนั้นมันก็ดีไงติดใจแล้วก็เรียวคูคาเฟ่อย่างเงี้ยก็ได้มาเจอร้านดีๆจาก Google อย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเอาอย่างนั้นแล้วกันเนาะ
อ่า ได้ครับ
มันก็เลยเป็น Vlog แบบนี้แหละ <laughs> ไม่ได้คาดแล้วก็ไม่ได้จะสร้างเรื่องด้วยเอาจริงๆมันคิดไม่ออกจริง
เป็นแบบนี้ครับ Story มันก็คือ real ๆเลย ถ้างั้นสิ่งแรกที่ผมทำก็คือ การแวะมาที่นี่ Sony Store สาขา M Quartier มันเกิดบางสิ่งบางอย่างคือผมอะ
มันเป็นความ
อยากจะปลดล็อกความสามารถของกล้อง Sony A7 Mark IV ผมก็เลยไปซื้อ CF Express Type A แต่ไม่ได้ซื้อของ Sony นะ ผมไปซื้อของ Progress แล้วปรากฏว่าผมลืมซื้อตัว Reader แล้วผมก็เป็นคนที่ติดการที่แบบถอดการ์ดออกมาใส่ Reader อะพอผมโพสต์ไปก็มีคนแนะนำว่าเฮ้ยเสียบที่กล้องได้นะ ให้กล้องเป็นตัว Reader เออจริง แล้วสะดวกด้วย แต่ถ้ามี Reader ก็ดีอะอยากได้ Reader อะก็เลยคิดว่างั้นถ้าไปสั่งของ Progress มาเนี่ยเสียค่าส่ง 95 เหรียญอีกรอบ ตัวการ์ด Reader 85 เหรียญโดยประมาณค่าส่ง 95 เหรียญรับไม่ได้เครียด
ไม่คือเขาก็ไม่ยอมสั่งมาพร้อมกันไง
ก็ลืมไง แล้วพอคำนวณไปคำนวณมาใช่ไหมสั่ง Progress ให้ส่งมาเนี่ยจากต่างประเทศมันอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท งั้นมาดูการ reader CF Express ของ Sony ไหมมันราคา 5,000 ไม่ต้องรอ ถ้ามีก็เลยจะเข้าไปดู
อ่า
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่า Sony จะมีขายหรือเปล่า แบบ real ๆเลยฮะ คือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือผมมาหาตัว reader CF Express Type A มีขายป่ะครับ
CF Express Reader
ของขาดสต็อก
ถ้ามีสินค้าเดี๋ยวผมโทรไปหาเนาะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ครับ
ได้เลย
มันราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะ 4,290 โอเคได้ครับขอบคุณครับ ปรากฏว่าไม่มีของเหมือนกันแต่ว่าราคา
ไม่มีของ
4,290
ทุกสาขาเลยไม่มี
ไม่มีผมฝากเบอูร์ไว้แล้วสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อของกับ
ล ก
Sony Store ถ้าเขาไม่มีก็ฝากเบอร์ไว้ เดี๋ยวให้เขาโทรหาแล้วกัน
ตอนนี้ก็ใช้แบบเสียบกล้องไว้ก่อนเนาะ
ตอนนี้เสียบกล้องไปก่อนแล้วกัน
จริงในเนี้ยก็มีร้านที่น่าลองชิมเยอะแยะ
มันจะมี food court อร่อยด้วยนะ เออบีติดใจอาหารอินเดีย มันเป็นอินเดียแท้ๆคือ food court เขาจะรวมร้านอาหารดังๆอ่ะ
หรอ
ผมก็มากินที่นี่บะหมี่หมูแดงใช่ ดังอยู่แถวหัวลำโพงอ่ะ อร่อยมากตัวหมูแดงนี่คือแบบมีกลิ่นย่างไม่ไหม้นิดๆหอมอร่อยมากเลย คือเราอาจจะติดภาพว่า food court มันก็งั้นๆนะ
มันจะไม่อร่อยไง
แต่นี่ไม่ใช่ food court ที่นี่โคตรอร่อย ผมจะให้ Google เป็นผู้นำพา อาหารเที่ยงวันนี้ Google เป็นผู้ลิขิต มี Breakfast Story นะฮะ 4.5 ดาว ซาโบ บาร์4บาร์ 4.5 ดาว แล้วก็ Beyond by Cocote นะฮะ ผมก็ไม่รู้ MK Live นะฮะ นี่คือ 4.5 ดาวหมดเลยนะ ดาวจะไล่เรียงกันมาเลยนะฮะ ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะ ดาวสูงๆก็จะไปอยู่ข้างบน มอซ่าก็เป็นอาหารอิตาลีนะฮะ เห็นตรงกัน 74%เดี๋ยวเราจะกิน Breakfast Story ดีเขาปิด 23 นาฬิกา Breakfast Story อยู่ไหนนะครับ เดินไปได้ครับ เขาอยู่ตรงข้างๆเอ็มคอเทียครับ เดินมาตรงนี้ครับ แล้วก็คุณจะเจอ Breakfast Story เดินไปทางคัสตานากามุระครับ คือซอยสุขุมวิท 33/1อะแหละ ไปปะ
ก็ได้
อ่ะ ลองดูนะฮะ สรุปว่าเชื่อ Google นะฮะ เราจะไป Breakfast Story ที่ได้ 4.5 ดาว อ่ะ ผมให้คุณดูแลอันนี้ ผมดูแลอันนี้แทน
เราเริ่มเดินได้ตอนเราออกไปข้างนอกใช่ไหม
ครับ ไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างกัน
เราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม
ครับ
ตรงไปอีก เลี้ยวขวา คือโซฟา
โซบะอาซูมาที่ปิดตัวลง มาถึงแล้วก็มาทำความเคารพนะฮะ นี่คือโซบะอาซูมาที่พวกเราชอบมากนะฮะเขาปิดไปจริงๆนะฮะ มาถ่าย vlog กี่ทีพอผ่านมาเราก็ต้องมาทำความเคารพนะฮะ มาเรา
ให้
ให้ ใช่เหรอ <laughs> มันใช่เหรอวะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ไป
เดินต่อไป
เดินทางเดินทาง
จะถึงแล้ว
ก็ใช่ดิก็มันอยู่ซอยเนี้ยแหละ
จุดมุ่งหมายเราจะอยู่ซ้ายมือ ลักษณะเหมือนให้เข้าไปในนี้เลยคุณ คุณดูแผนที่นั่นไง Breakfast Story อยู่นี่
จริงป่ะ อ่ะไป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  ไหนอ่ะ
ป้ายอยู่เนี่ยมันต้องขึ้นไปเหรอ
ต้องขึ้นไป
ขึ้นทางไหนอะ
เนี่ย
เข้าไปในนี้เห รอ
Hair of the Dog อ่ะ
ผมของหมาเนี่ยเหรอ
ครับ
ชั้น3
เชิญเลยครับ
ครับ
สองท่านนะครับ
ครับ
ค่ะใช่
มาถึง Breakfast Story แล้วฮะ อยู่ชั้น 3
เราจะต้องเดินทะลุร้านฝรั่งขึ้นมาแล้วก็ ร้านอะไรที่เป็นรูปเคาน์เตอร์บาร์อะไรสักอย่างเราก็ขึ้นมาอีกชั้น3เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อน เดี๋ยวต้องไปสั่งที่เคาน์เตอร์
สิ่งแรกที่มาไออเมริกาโน่ ผมนึกว่าผมจะได้กินอเมริกาโน่ร้อนเว้ย
เอ้าร้อนจะตายอากาศบ้านเรากล้าสั่งเย็นให้เองอ่ะดีไหมรู้ใจปะ ไม่รู้ใจ
แต่โอเคหอมดิ คืออเมริกาโน่เย็นเขาใส่นี่มาด้วยใส่
เขาใส่เปลือกส้มด้วย
อย่าเรียกเปลือกเลย
ชิ้นส้มมา
ชิ้นเลย ชิ้นส้มมาหนึ่งชิ้นนะฮะ ให้เกิดความหอม
เห็นไหมเห็นไหม
แต่คือมันน่าสนใจนะ
ขออนุญาตเสิร์ฟกรีนนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะไม่ของก้าว
อันนี้อะไรอะ
The Green
The Green
ใช่ครับ healthy หน่อย
เขาจะใส่ผักเคล
Healthy ผักเคล
แตงกวา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่ามีความ healthy นะเข้ากับใบหน้าของเดียนไหมคะ
โอเค
โอ้กลิ่นโคตรเป็นเขียว
โคตรคลีน
กลิ่นคือผักเลยนะ เขาไม่ใส่น้ำหวานเลย
เป็นไงบ้าง
เขียวอะ
ผักเขียวกันเลยทีเดียว
คือใครรู้สึกว่าอยากจะทานผักบ้าง
ครับ
สั่งเลย
ครับ
แต่ชิมไม่ชอบแน่
ไม่ใช่ผมแน่นอน ไม่ใช่ผมแน่นอน
อย่างก้าวชอบนะเออ
ผมเห็นทรงแล้วไม่รอด
แต่ก้าวคุ้นกับน้ำผักอยู่แล้วผักเคลเนี่ยมีประโยชน์มาก <laughs> มาเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพได้อย่างไรมาตาม
นี่
Google บอก
คือ 4.5 ดาวนะเชื่อ Google ทั้งที่แบบถามจริงๆอ่ะถ้าเกิด Google ไม่บอกจะเดินขึ้นมาไหมก็คงไม่
ไม่มาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามี
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองกินดูอ่ะ 4.5 ดาวแล้ว Google ว่าไงต้องสั่งอะไรเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้เราสั่งอย่างที่เราอยากสั่งเลย
ทำไมเราไม่ถาม Google ก่อนว่าเราต้องสั่งอะไรนี่เขาไฮไลท์เมนูคือแพนเค้ก Breakfast Club Sandwich
ก็เพิ่งกินแซนด์วิชมาเมื่อเช้า
Bacon two egg American Breakfast
Scrambled egg เนี่ย
Scrambled egg แต่ผมสั่งไป เป็นเบอร์เกอร์
Texas Toast ก้าวมีอยู่ในจาน
อ๋อ
Texas Toast แล้วก็ Scrambled egg มี
เนี่ยไอสิ่งที่ผมคาดหวังคือ small latte อย่างนี้
คุณบอกอเมริกันสไตล์เอ้ยอะไรนะอเมริกาโน่สไตล์
นั่นแหละ ใช่อเมริกาโน่สไตล์
แล้วอร่อยไหม
อันนี้ผมสั่งก็มี นี่คือมีอยู่ก็โอเค
เอาหน้าคุณคนเราต้องเปิดโลกทัศน์ได้ดาว5ดาวเยอะแยะโซบะเมื่อเช้าเจอ1ดาวก็รู้สึก
แต่ดาวสำคัญนะในรีวิวสำหรับคนที่แบบเชื่อรีวิวเนี่ยถ้าเรากินแล้วอร่อยเราก็ให้ไปเลย5ดาวเต็มๆใน Google จะมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้1ดาวทำไมเขาถึงให้5ดาวเขาจะมีเหตุผลให้มันดีตรงเนี้ยที่ทำให้มันเชื่อ Google ได้ไง
อ่ะเข้าไปดูอ่ะแล้วมันแบบมันมีหลายๆคอมเมนต์อ่ะเราก็ได้อ่านว่าทำไมเขาถึงให้เท่านี้ดาวเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วเรามาเปิดเทียบกันเราก็รู้สึกว่าอย่าเปรียบเทียบเลย <laughs> แต่อร่อยจริงๆร้านนั้นอ่ะอยากจะกินโซบะนะก็ไปร้านนั้นดีกว่าไปฟู้ดแลนด์แล้วก็เดินไปกินแล้วกลับมาซื้อของนะ
ฟู้ดแลนด์ที่เอท
ที่เอ
โคตรไกลแต่คุ้มไหมคุ้ม
คุ้มไข่ม้วนอร่อยมากอะจำได้
ผมคิดว่าคงอร่อยหมดแหละแต่ตอนนั้นเราก็แค่นั้นจริงๆกินเท่าที่กินได้
เดี๋ยวรออาหารมาแล้วกันนะ
ครับอาหารเช้าของพี่ก้าวมาแล้วที่กินตอนเที่ยงนะฮะ
อาหารเช้าที่กินตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงนะฮะก็คือสิ่งนี้
มันคือแซลมอนสแต็ก ก็คือจะมีขนมปังปิ้งอะแหละแล้วก็ใส่ แซลมอนลมควันราดด้วยซอส hollandaise กับ scrambled egg พร้อมสลัดชิมก่อนเลยนะ
จัดไป
ต้องทานพร้อมกันสินะ
ชิมบ้างดิ
อืมอร่อย
จริงอ่ะ
อืม
สรุป Google เชื่อได้พูดจริงป่ะเนี่ย
อร่อย ไหนชิมดู คุณต้องชิมพร้อมกันทีเดียวเลยนะหมายความว่าทั้งคำอ่ะเนี่ย
คุณตัดตรงไหนเข้าไปวะ
เออตรงเนี้ยแหละเออนั่นแหละเออแล้วเขามีอะโวคาโดด้วยนะ
อ๋อ
อืม มันมีความหอมเหมือนคล้ายๆกลิ่นคล้ายๆพิซซ่าอะไรด้วย
อร่อย
เนาะเนี่ยแล้วก็มีผัก
4.5 ดาวการันตีได้เว้ยจริง
ออร์แกนิกใส่พริกหวานแล้วก็น้ำสลัดแบบสลัดงาอร่อย
ผัก rocket ด้วยใช่ป่ะ
เออมี rocket ด้วย
มีผัก rocket ด้วยนี่คือความอร่อยมากเลยคือกลิ่นผัก rocket เนี่ยผมจะแบบถ้าได้กลิ่นปั๊บเนี่ยใช่เลย
ชอบใจมาก
rocket เพราะผมชอบกิน rocket ไงก็คือมีผักไฮโซอย่าง rocket ที่เรากินกันนะฮะ
อร่อย
อร่อยเลยครับ
ไข่ด้วยอ่ะ
คุณแย่งแซลมอนผม
เอาอะโวคาโดอ่ะอร่อยดีอ่ะ
อร่อย เอาแค่เมนูนี้นะคำว่า 4.5 ดาวมันเชื่อได้เบอร์เกอร์ผมมาเนี่ยร้อนๆเลยดูนะ นี่ตอนแรกผมสารภาพเลยกับพี่ก้าวว่าสงสัยไม่รอดว่ะ Google จะเชื่อไม่ได้ป่ะ มันจริง
อร่อยเหรอ
อร่อย
อ๋อเอาอันนี้อัน
เฟรนช์ฟรายทอดมาดีมีไอ้เขียวๆโรยข้างหน้าด้วย
ออริกาโน่ป่ะ
ออริกาโน่
ใส่เกลือไหม
อ่ะใส่เกลือ เกลือสีชมพูครับนี่เกลือสีชมพู
เออเออนั่นแหละ
เกลือสีชมพู เบอร์เกอร์ มานี่ผมจะต้องใช้มีดส้อมช่วยนะฮะ เนี่ย โอ้ยขนมปังนุ่มๆเลยเนี่ยดูดิเนื้อมีความกรอบ
หรือคุณใช้มือไหมคุณมือสะอาดไหมเนี่ย
สะอาดอยู่เมื่อกี้เพิ่งล้างไปนะ
กล้าว่าคุณถือแบบที่คุณชอบทำอ่ะ
โอ้ย
เออเอออย่างเงี้ยเบอร์เกอร์มันต้องกินอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะโอเค อร่อยเลยแล้วเนื้อเป็นเนื้อบดแบบ homemade แล้วเขาก็คล้ายๆจะน่าจะทอดหรือทำความร้อนมาให้ข้างนอกเนี่ยกรอบแต่ข้างในนุ่มเนื้อบดแบบเนี้ย
อืม
มันมีความเป็น homemade อ่ะ
รู้สึกได้ถึงความเหมือนทำเองเนาะ
อร่อย
เป็นสูตรของเขาอย่างนี้ป่ะ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนแบบนี้ในฐานะคนที่ชอบกินเบอร์เกอร์นะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนขนมปังเนี่ยก็จะนุ่มๆคุณเห็นขนมปังเหี่ยวๆป่ะไอ้เหี่ยวๆเนี่ยอร่อยดีมากอ่ะ
ขนมปังที่
4.5 ดาวน้อยไปผมไม่ 5เดี๋ยวผมกดโหวตฮะ
อ้าวชอบอันนี้มากเลยอ่ะแซนด์วิชเนี่ยไอ้เขาดูอ่ะ
คือมันว้าวตอนแรกมันแบบจะรอดเหรอแต่พอกินแล้วมันว้าวอ่ะเฮ้ยมาลองถ้าใครชอบแนวๆนี้นะ
ต้องขึ้นมาทางร้านที่ชื่อว่า Hair of the Dog
ไปกินก่อนค่อยว่ากัน
คุณเอาของมาครบแล้วเนาะ
อิ่มอร่อยมาก
อิ่มอร่อยมากคืออิ่มเลยอะเนี่ยเยอะอะ
ราคาเท่าไหร่อะพี่
อาหารสองอย่างใช่ไหมแล้วก็น้ำสองแก้วอะ1,123 บาท
จริงป่ะเนี่ยก็ไม่เบา ราคาก็ประมาณนึง
แต่ว่าคุณภาพที่ได้อะก้าวว่ามันสมราคานะอะโวคาโดแบบอัดมันแน่นมากใส่มาเยอะจริงๆนะไม่ใช่ใส่มาบางๆขยักขยุยยี่บี้บี้มาไม่ใช่นะเป็นชิ้นอะโวคาโดเลย
คือคุณภาพมันแน่นน่ะ
อืมอืม
มีผัก rocket เนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกว่าคนไม่ค่อยใส่ผัก rocket น่ะเพราะมันราคาสูงอ่ะ
มันอาจจะผักมันแพงเขาใช้ของคุณภาพดี
ใช่แล้วไอ้เบอร์เกอร์ของผมเนี่ยอร่อยเนื้อดีหอมใส่ทุกอย่างแบบอย่างที่มันควรจะเป็นน่ะมันมีคุณภาพอ่ะ
เบอร์เกอร์ที่คุณชอบกินอะตามแบรนด์เนี้ยเขาจะเป็นเนื้อกลมๆมาเนาะแต่อันนี้เหมือนเขาไม่ได้อัดมันมาเขาแค่บดมาแล้วก็เอาไปทำอะไรอะ cooking อะมันดูเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะ
แล้วมันก็กรอบๆนะผิวด้านนอกของเนื้อบดเนี่ยมันกรอบ
กรอบ ข้างในนุ่ม
ข้างในนุ่มแล้วก็มันเป็นการบดแบบหยาบๆมันได้รับความรู้สึกของความเป็นเนื้อดีอ่ะ
ความสดใหม่ก็ว่าอันเนี้ยคือเอกลักษณ์รู้สึกอย่างนั้นนะ
ใช่ ผมพอจะสรุปได้นะฮะว่า Google
เชื่อได้
เชื่อได้ 4.5 ดาวไม่ได้ได้มาเล่นๆนะตอนแรกเอาจริงๆนะแอบไม่มั่นใจ
ชิมแอบกลัวเพราะว่าสไตล์ร้านเขามันเล็กๆแล้วมันก็อยู่ในที่แบบซอกหลืบ
Google มันเชื่อได้
ก็ว่าวันหลังเราก็อย่างนี้ดีกว่า
มั่วๆไปให้ Google หา
เรามาคิดอะไรไม่ออกเราลองจิ้มสักร้านหนึ่งที่มันได้ดาวเยอะๆก็
จิ้มให้ได้ดาวเยอะๆจบปัญหาเชื่อได้
4ร้านมาแล้วที่เรารู้สึกว่าพอเราเลือกที่มันดาวเยอะหน่อยมันเชื่อได้
ใช่
เนอะร้านปิ้งย่างอ่ะทงเทกิก็เรียวคุ
ทนเทกิแล้วก็เรียวคุที่เป็นคาเฟ่ที่เดินมั่วๆเข้าไปเลย
แล้วก็ร้านนี้อ่ะ 4 ร้าน
นี่ร้านอะไรอ่ะร้านนี้ 4ร้านแล้วอันนี้คือเราพิสูจน์เชื่อได้ไหมอร่อยหรือเปล่าเชื่อได้ฮะก็ประมาณนั้นเพราะงั้น vlog ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากเป็น
ค่ะ โอเค
vlog การ test ไม้กันสั่นนะครับชื่อหยุนเครน M3 เจอใหม่ vlog หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมมาช้อปปิ้งนะคะ KNM3 เราก็มีขายนะ